แรปเทา two-tone เอามา custom เปลี่ยนโฉมทั้งคันเลยค่ะ เอาหนึ่งนาทีก่อน เอา เอเวอเรสต์ Wildtrak ขับสี่มาแปลงโฉมทั้งคันแต่งหล่อๆแบบนี้ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากให้แอนแต่งหล่อแบบนี้ รีบเลยค่ะ สายด่วนหาแอนได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หก หก ห้า ห้า แปด เลยจะทักแชทมาสอบถามเพิ่มเติมเดี๋ยวแอนฝากลิงก์ไลน์ไว้ให้นะคะ บ๊ายบาย